ทุกคนเราจะอบพิซซ่ากันค่ะ พาน้องเอ็ดล่ากลับจากอ่าเตรียมอนุบาลนะคะ ก็ไปอยู่กันตั้งสามชั่วโมงเนี่ย ไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวว่างเดี๋ยวจะไปตอบให้นะคะ ทุกคน เรามาอบพิซซ่ากันก่อนค่ะทุกคน หิว ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เห็นชัดหรือไม่เนี่ย อืม ทำง่ายมาก เราตั้งเตาอบไว้แล้วนะคะ เขาก็จะบอกนะในนี่ว่าอบกี่นาทีอ่ะ มันจะมีบอกนะคะ เตาอยู่ที่ความร้อน สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ อบ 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 อบกี่นาทีเนี่ย สิบถึงสิบห้านาทีนะคะ ทุกคน เราก็กะประมาณเอาเลย แล้วก็ตั้งไว้เท่าไหร่อ่ะ เตาอบอยู่ที่ตั้งสองร้อยยี่สิบ มันก็บอกสองร้อยยี่สิบห้า ไม่เป็นไร นี่นะคะ พิซซ่าเราเดี๋ยวเอาไปเข้าเตาอบกันจ้า แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ออกมาหน้าตาประมาณนี้เด้อ